อีแม่
ว่าไง
หนูมีเพลงอะไรจะให้อีแม่ฟังนี่
อืม
หนูตั้งใจเขียนให้แม่โดยเฉพาะฟังดีๆนะ
เพลงอะไรคะ ได้เลยฉันว่ารู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว
เต๊าะอยู่ตรงนี้อยากให้รู้ UVkii อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรกระเทยที่กล้ามโตถ้าได้จับ คงจะกรีดกรีดข้างในหวั่นไหวในใจแล้วสิเอออยากจะรู้ว่าคนที่เต้นแรงจะริดแค่ไหนกระเทยที่กล้ามโตที่ตัวใหญ่ เธอทำให้ใจมันเต้นจังจังอยากร้องดังๆว่าลุยเธอดูตัวแม่ไม่เบา เฮ้ยเฮเละให้หน่อยนะ
อะไรวะเนี่ย
ตั้งใจมาก ตั้งใจสุดๆหัวล้อเหมือนไม่เคยฟังตัวโปรโตไทป์มาก่อนเอาไปแต่งเพิ่มเป็นยังไงล่ะ
อะไรวะเนี่ยจักรวาลไหนเนี่ย
จักรวาลUVkiiไงล่ะ